รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ลูกอมแฮกโล่งคอ โล่งใจ ทุกสี ทุกรสชาติ
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการนะครับนะฮะก็มาพบกันในวันเสาร์วันนี้หลังจากที่ทุกท่านก็ได้ลุ้นผลการแข่งขันนะฮะ
ครับ
ไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ
โอ้เป็นไงฮะได้เฮหรือได้โฮ
ก็แล้วแต่ว่าท่านเชียร์ใครอ่ะนะฮะ
นับใหม่นับใหม่นับใหม่ <laughs> มันมีคนพูดแบบนี้
นี่นะฮะแต่หลายคนสำหรับแฟนๆท็อปนิวผมเชื่อว่าน่าจะสบายใจเป็นส่วนใหญ่นะ
สบายใจใช่
วันนี้น่าจะสบายใจเป็นส่วนใหญ่
คือไม่มีใครได้ดั่งใจ 100% น่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
นะน่าจะสบายใจฉะนั้นวันนี้ท่านชมนะครับแล้วท่านก็ไปหาเครื่องดื่มร้อนๆไปหาขนมขบเคี้ยวนะฮะ เราแนะนำเครื่องดื่มนี่เลยฮะ นี่เลยคุณสันติสุขอะไรฮะ
อะไรครับ นี่ Top News Ginger ก็คือ ขิงนะแล้วก็ไม่ใช่ขิงเปล่าๆมาพร้อมกับสหายอีก3ขิงรังนก
ขิงอะไรฮะ
แล้วก็สารสกัดมะขามป้อม
โอ้โห
แล้วก็สารสกัดพลูคาว
พลูคาว
ของเด็ดของดี4อย่างอยู่รวมกัน
นี่
นี่
แล้วก็เป็นผงนะเขาสกัดมาเป็นผงชงกับน้ำร้อนละลายคือพกพาง่ายดื่มง่าย
ครับ
เดชสันติสุขชง
ข้างในจะเป็นอย่างนี้แต่เป็นซองสีทองเลยทรงคุณค่า
สันติสุขชงให้ดูเลยน้ำร้อนมาแล้ว
ร้อนอุ่นๆท่านผู้ชมฮะ ก่อนรับประทานเนี่ยสะบัดนิดนึง
ขิงนี่มีสรรพคุณในการช่วยลดอักเสบ
ใช่
ส่วนรังนกก็มีโปรตีน
เราก็รู้สรรพคุณดี
ใช่ แล้วก็มะขามป้อมก็มีวิตามินซีสูงนะมะขามป้อมก็ต้านอนุมูลอิสระโอ้ชงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นี่อย่างนี้เลยอ้าวนี่ฮะ คุณกนกคุณธีระ
โอ้โหสุดยอด นะ
ที่สุดยอดกว่านั้นคือท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านอาจจะไม่ได้สัมผัสคือ
ร้อน
กลิ่นหอมชื่นใจมาก
โอ้ยโอ้โหกลิ่นแบบ
ชื่นใจมาก
จริงโล่งเลยอ่ะ
กลิ่นมาก่อนเลย
โอ้กลิ่นขิงออกเลย
ใช่มีขิงมีพลูคาวมีรังนกนะแล้วก็มีมะขามป้อม ได้กลิ่นมะขามป้อมไหม
<coughs> นิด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 
กลิ่นมะขามป้อม
ปลาแรม
กลิ่นขิงอ่ะ
กลิ่นขิง
นำเลย
แล้วกลิ่นขิงนำแล้วก็ตามด้วยรสชาติของความเป็นรังนก
ใช่ท่านผู้ชมฮะเราผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและก็มีอย.นะครับสดสะอาดใหม่ทุกกล่องซื้อตอนนี้เรา3คนมา
ครับ
จัดให้สัมมนาคุณให้ก็ซื้อ3นะแถม2ก็เป็น5
ครับ
นะซื้อ3แถม2แล้วก็มีแก้วนะครับท็อปนิวอีก
ครบ 5
อีก 1ใบครบ5ปีนะฮะ
ใช่1กล่องเนี่ยมี20ซอง
20ซอง
ซื้อ3ก็เป็น60ซองแถมอีก2กล่องก็อีก40ซองท่านได้100ซอง
โอ้โห
พร้อมกับแก้วอีก1ใบจะสีขาวหรือสีดำก็ตามแต่
เลือกเอา
เลือกเอา
ราคา 1,090 บาทท่านผู้ชมพิเศษ 1,090 บาทโทรศัพท์ตอนนี้ตามเบอร์หน้าจอเนี่ย021146777นะหรือว่าจะ Line @TopShopping ก็ได้สั่งซื้อมาทางไลน์ก็ได้
ครับ
หลายท่านก็มีไลน์เราอยู่แล้วนะฮะนี่ครับ
1,000กับอีก90 บาท
ถูกต้องกินแล้วชื่นใจจริงๆแล้วก็กินพร้อมกับเนี่ยกล้วยอบก็ได้นะฮะ
โอ้ดีเลย
จริงๆมันเข้ากันนะ
กล้วยอบแล้วก็
มะม่วงอะไร
มะม่วงมะม่วงหมดช่วงนี้ มะม่วงหมด
สตรอเบอรี่
ยังไม่ครบกับ
หมดแล้วสตรอเบอรี่มันเอา
สตรอเบอรี่อบยังมี
ยังมีเหรอ
แต่ว่าขโมยไปกิน
มีกล้วยกับสตรอเบอรี่
มันอร่อย มันอร่อยขโมยไปกินไม่มีมาขาย
โฆษณาไอ้นี่เอาไปกินสตรอเบอรี่ยังมีนะ
แสดงว่าอร่อยจริง
กล้วยอบยังมีนะ
สตรอเบอรี่ยังมี
คือกินแล้วก็ดูท็อปนิวไป ดูนะครับไปนะฮะก็สบายใจนะครับ แล้วก็วันนี้เรื่องที่จะพูดนะก็สืบเนื่องมาจากผลจากการเลือกตั้งแต่เราไม่คุยการเมืองนะผลจากการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการเลือกตั้งครั้งที่มันวุ่นวายมากเพราะพอดีบังเอิญในพรรคนั้นมันแพ้นะแต่มันก็ได้เยอะอยู่นะ
ก็เยอะก็ประชาชนเขาก็ชอบมีก็มียังมี
ก็ยังมีเยอะได้เป็นหลักร้อยอ่ะแต่เขาก็ไม่พอใจก็อย่างที่คุณธีระบอกจะนับใหม่จะนับใหม่นะฮะแล้วผมเห็นต้นกำเนิดในการนัดแนะของเขาเนี่ยมันมาจากการใช้มือถือการใช้โซเชียลของบรรดาผู้สมัครแล้วก็นักการเมืองของพรรคนั้นนะโดยเฉพาะตัวคุณน้ำแข็งที่คุณสันติสุขเอาไปแฉนะ
<chuckles>
คือโพสต์ fake news เป็นว่าเล่นนะโพสต์ fake news เป็นว่าเล่นในแต่ละวันตรงนั้นก็นับใหม่แล้วผลออกมาเป็นอย่างนี้ตรงนั้นก็นับใหม่แล้วนับใหม่ทั่วประเทศอันนี้มันพูดเหมือนกับว่านับไปแล้วด้วยนะ
แล้วนับแล้วกลับมาชนะอย่างเงี้ย
ซึ่ง
จริงๆไม่ใช่
ไม่มีอันนี้มันเป็นแล้วก็คนตามเขาเยอะคนตามเขาเยอะเขาแต่ละโพสต์เนี่ยมีคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นพัน
ครับ
แล้วก็แห่ตามกันไปแล้วบางทีด้อมของเขาเนี่ย ไปติดตามการทำงานของกรรมการประจำหน่วยแล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็เห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลนิดนึงก็โอ้โหร้องแรกแหกกระเชอ
อืม
และทีนี้ก็ตะโกนกันผ่านโซเชียลเนี่ยมันดังไปในโซเชียลแล้วก็แห่กันไปกดดัน
อืม
จนบ้านเมืองวุ่นวายไปหมด
ราวกับว่าตัดสินไปแล้วว่ามีการโกง
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ มันก็เลยแบบ คือนับวันนับปีนะแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาจำกัดการใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
การใช้โซเชียลมีเดียนะไม่ใช่ จำกัดการใช้มือถือนะ
ครับ
คือคุณใช้มือถือได้
อืม
นะคุณโทรศัพท์เข้าออกอะไรเงี้ยได้
อืม
แต่คุณจะใช้โซเชียลมีเดียก็ได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่แต่หลายประเทศในโลกนี้เนี่ยผมว่าครึ่งโลกแล้วมั้ง
อ๋อ
ที่เขาจะจำกัดการเข้าถึงโซเชียลผ่านมือถือจำกัดเยาวชนเด็กๆผมเห็นเกณฑ์อายุที่เยอะเลยก็คือต่ำกว่า16ห้ามใช้
เออ มีหลายประเทศเลยใช่ไหม
มีหลายประเทศเลยนะ
ไม่ใช่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยพวกอนุรักษ์นิยมพยายามสกัดวัยรุ่นไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ใช่ไม่ใช่อันนี้
หลายประเทศเลย
ออสเตรเลียห้ามเด็กอายุต่ำกว่า16ปีนะใช้งานโซเชียลมีเดีย
โอ้ออสเตรเลียเลยนะห
อืม
ออสเตรเลีย
ัวก้าวหน้านะออสเตรเลียนะ
ใช่
ใช่
16ปีนะ
ใช่
อายุ16นะ
เออ
16ปีบางทีเดี๋ยวบางเด็กบ้านเราบางคนเด็กแก่แดดบางคนฉันโตเป็นสาวแล้ว ฉันโตเป็นสาวแล้ว16ปีแล้วฉันโตเป็นสาวแล้ว ฉันมีนมฉันมีนมฉันมีประจำเดือนแล้วเห็นไหมแต่ของเขา16ปีนะแล้วเด็กฝรั่ง16ปีตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้
ห้ามใช้โซเชียล
เออ
นะฮะฝรั่งเศส15ปี
ต่ำกว่าอีก
โอ้
ต่ำกว่าอีก
อืม
ฝรั่งเศสนี่ตามออสเตรเลียนะ
เออ
ออสเตรเลียก่อน ไอร์แลนด์13ปี
ต่ำลงไปอีก
ต่ำลงไป
ต่ำลงไปอีกฮะ
โอ้โห
เห็นไหมฮะ
13 ปีนี่ม.1 นะ
ใช่ นอร์เวย์ ห้ามต่ำกว่า15ปี
อืม
ประเทศนอร์เวย์
อ๋อ
ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขามี
สแกนดิเนเวีย
ใช่ อยู่ในสแกนดิเนเวียแล้วก็เขามีองค์กรที่เขาไปสำรวจมาเขาบอกว่าเด็กนอร์เวย์เนี่ยเข้าถึงโซเชียลมีเดียนะฮะ เด็กอายุ9ขวบ มากกว่า 50%
อืม
นะไปถึงโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วก็อายุ10ขวบ58อายุ 11 72
ประถมอยู่เลย ครับ เปอร์เซ็นต์ที่เข้าถึง
ใช่
โอ้โห
เยอะมาก
ยิ่งอายุน้อยยิ่งเข้าถึงเยอะนะ
ใช่เห็นไหม
เออ
ก็คือ เด็กอายุ9ขวบ100คนเนี่ย
เออ
50คนเข้าโซเชียลมีเดีย
เออ
ครึ่งหนึ่ง
พูดงี้จะได้เข้าใจเด็กอายุ10ขวบ100คนของนอร์เวย์นะ58คนเข้าโซเชียลมีเดีย
เออ เออ
สัดส่วนเยอะกว่าอีก
ใช่เขาเลยห้ามต่ำกว่า15ห้าม นะฮะ
ครับ
สหภาพยุโรปเนี่ยเขาใช้เกณฑ์16ปีเป็นหลักแต่ถ้าเกิดประเทศไหนในสมาชิกของสหภาพยุโรปจะต่ำกว่านี้ ถึง13ปีก็ได้แล้วแต่ประเทศคุณนะฮะหลายรัฐในสหรัฐ
อืมอืม อืม
หลายรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเขาก็มีกำหนดกฎเกณฑ์มีกฎหมายของเขาในการเข้าแพลตฟอร์มนะฮะต้องยืนยันอายุ
ครับ
นะครับเขาอาจจะมีกำหนดอายุแต่ละรัฐก็แตกต่างกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็จะบางรัฐเนี่ยถ้าคุณจะจด เข้าแพลตฟอร์มจะเป็นสมาชิกFacebook TikTok เนี่ย ต้องมีใบอนุญาตจากพ่อแม่ ไม่ใช่ให้เด็กไป regis โดยตรง
ต้องพ่อแม่ต้องลงทะเบียน
ต้องพ่อแม่นะฮะจีนฮะท่านผู้ชมฮะรัฐบาลจีนกำหนดให้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายผู้สร้างคอนเทนต์ทั้งหลายถ้าคุณจะนำเสนอคอนเทนต์ว่าด้วยเรื่องของการแพทย์การเงินกฎหมายการศึกษา คุณต้อง มีใบรับรองวิชาชีพ คุณจะพูดเรื่อง ไวรัสนิปาเงี้ย คุณต้องเป็นหมอ อย่างนี้เลยนะ คุณจะพูดเรื่องการศึกษาว่าวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำว่าใครที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศคุณจะต้องมีใบวิชาชีพเป็นครูหรือว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษา นะฮะถ้าไม่มีถ้าจับได้ว่าไม่มีแล้วคุณสร้างคอนเทนต์แบบนี้คุณเป็นอินฟลูและสร้างคอนเทนต์แบบนี้โดยที่ไม่มีใบอนุญาตอยู่ในวงการนั้น คุณจะถูกแบน นะอาจจะแบนตลอดชีวิต
การเงินการลงทุนก็ต้องเชี่ยวชาญด้านนั้น
ใช่
กฎหมายก็ต้องมาเฉพาะ
อันนี้ดีนะผมว่าดี โอ้โหไม่งั้นแบบบ้านเราเนี่ย บางคนใครก็ไม่รู้นะแนะนำเรื่องยาเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ย
ไป
ใครก็ไม่รู้นะ
ใช่ไหม
แล้ววันหนึ่งเชี่ยวชาญด้านยาใช่ไหมถัดไปเชี่ยวชาญด้านวิศวกรก่อสร้างแล้วเพราะวันนี้มีเครนถล่ม อีกวันหนึ่งมีไวรัสระบาดเฮ้ยไปไวรัสวิทยาอีกแล้ว อีกวันหนึ่งมาอีกแล้วมีเรื่องเถียงกันเรื่องกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมันคนเดิมนี่แหละ
ใช่ นะ
โอ้โห
และนอกจากคุณจะเข้าโซเชียลนั้นไม่ได้ตลอดชีพแล้วนะ คุณจะถูกปรับเป็นเงิน 100,000 หยวน 100,000 หยวนนะประมาณ 500,000 บาทนะ รัฐบาลจีนนะและยังมีรายละเอียดมากกว่านี้ฮะ แต่นี่เอาเฉพาะหัวใจหัวใจมาพูด สิงคโปร์กับเกาหลีใต้นะครับเขาห้ามนักเรียนระดับมัธยมต่ำลงมาเนี่ยประถมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ห้ามเอาโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์สื่อสารพวกสมาร์ทวอทช์เข้าไปในห้องเรียนนะ ห้ามนะห้ามใช้ ต้องไปฝากไว้ ต้องไปฝากไว้คือเข้าเขตรั้วโรงเรียนปุ๊บก็คงจะมีล็อกเกอร์ เอามือถือฝากไว้เลยนาฬิกาที่สามารถไลน์ได้ ถอด
นี่เด็กมัธยมนะ
ใช่ฮะ
เด็กมัธยมแล้วนะ
เด็กมัธยม
โตแล้วนะ
เด็กมัธยมนะ
ไม่ใช่เด็กประถมนะ
นี่สิงคโปร์กับเกาหลีเวียดนามนะเวียดนามห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเล่นเกมออนไลน์
โอ้โห
อันนี้ว่าไงฮะ
ต่ำกว่า18แล้ว
คือถ้าต่ำกว่า18เนี่ยก็เท่ากับว่าโรงเรียนเนี่ยห้ามเลยนะทั้งโรงเรียนเพราะเด็กทั้งโรงเรียนมันอายุ18
ใช่
ใช่ไหมโรงเรียนนั้นห้ามเลยทั้งโรงเรียน
รู้สึกไงฮะสันติสุขนี่ก็เป็นสิงเกมออนไลน์
คือแต่ถ้ามันมีบรรทัดฐานในสังคมนะมันทำได้นะเพราะว่าอย่างเด็กๆเนี่ยเขาที่เขาเล่นเพราะว่าเพื่อนเขาเล่น พอเพื่อนเล่นมันก็ต้องลิงก์กับเพื่อนมันก็ต้องอยากเล่นด้วยกันแต่ถ้าไม่มีแบบนี้เขาต้องไปหากิจกรรมอื่นไง ใช่ไหมก็มาเล่นกันเองอะไรกันเองทำได้ถ้าสังคมเอาจริงอ่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ อันนั้นเวียดนาม
เออ
คือเกมออนไลน์ก็ล่าสุดที่ เด็กที่อายุ16ที่ไปชิงทองที่สงขลา
อ๋อ
มาจากอะไรอ่ะ
เกม
เล่นเกมออนไลน์แล้วไปเล่นเกมออนไลน์กับใครอ่ะประเทศลาวไง
ใช่ที่มันยุให้ปล้นทองไง
เล่นเกมออนไลน์แล้ว talk chat กับคนลาว และไอ้นั่นก็ยุเลย
ให้ชิงทอง
มันไม่รู้คุยอะไรกันมานะที่สุดมันก็ให้ไอ้นี่ชิงทอง ชิงทองเสร็จแล้วหนีไปลาวนะไปเจอมัน แล้วกำลังจะหนีไปลาวด้วย
ใช่
ไปโดนจับที่อุบล เห็นไหม นี่เกมออนไลน์มันเป็นเกมแชทอ่ะใช่ไหมมันคุยกันได้อ่ะ และยิ่งถ้าเกิดเกมอันนั้นเป็นเกมที่รุนแรงนะ เป็นเกมที่มีการยิงกันรบกันนะโอ้โห ไปกันใหญ่เห็นไหมอินเดียนะครับคุมเข้มโซเชียลมีเดียนะหนักเลยสั่งลบคอนเทนต์ที่ผิดกฎหมาย ใน3ชั่วโมง จากเดิมอินเดียเขามีกฎหมายนะครับกฎหมายคอมพิวเตอร์เขา ถ้าเกิดคอนเทนต์นี้ ขัดต่อความมั่นคงผิดกฎหมายขัดต่อความสงบสุข หรือว่าวัฒนธรรมประเพณีของเขาคุณจะต้องลบภายใน36ชั่วโมง เขาลดมาเหลือ3ชั่วโมง อันนี้บังคับไปที่ทางเจ้าของแพลตฟอร์ม
ครับโอ้แล้วอินเดียคนเยอะนะ
โอ้โห
คนหลายพันล้านคน
ใช่ นะฮะ เขาสั่งให้ลบ ถ้าไม่ลบจะถูกแบบแบนออกไปจากประเทศ เห็นไหม แต่ละประเทศก็มีกฎเกณฑ์ของเขาแล้วนะ
ครับ
และเขามุ่งพิทักษ์ปกป้องเยาวชนของเขา นะฮะเพราะเห็นทางอะไรฮะ มีผลต่อสุขภาพมันไม่ดี มีผลต่อสายตามีผลต่อ อะไรอ่ะสติปัญญาที่ต้องพัฒนาไปตามวัย สมาธิ แต่ถ้าเกิดปล่อยให้เด็ก เล่นมือถือเล่นเกมออนไลน์มันจะหมดไป และก็มีผลต่อปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว แต่ละประเทศเนี่ยเหตุผลเนี่ยผมเห็นอยู่เนี่ยวนๆกันอยู่ 4-5 ข้อนี่แหละ เขาจึงมุ่งพิทักษ์ปกป้องเด็กและเยาวชนของเขาคำถามคือ ประเทศไทยทำอะไรบ้าง ประเทศไทยทำอะไรบ้าง
ไม่มีเลย
เสรีนะ
ไม่มีเลย
ในนามของเสรีภาพไง
บ้านใกล้เรือนเคียงเรายังมีสิงคโปร์เวียดนามนะเราไม่มีเลยนะ
มาเลก็คงมีอ่ะแต่นี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
มันเลยเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันเลยเป็นแบบนี้นะ
มันจึงมีนักการเมืองเข้าไปในรั้วโรงเรียนอ่ะ
ปั่นได้ทุกอย่างอ่ะ
แล้วคุณ แล้วคนที่ตามแห่คุณน้ำแข็งเนี่ยน่ะ เด็กๆหนุ่มสาวทั้งนั้น
ตัวนี้ยังไม่ลบเลยไอ้ fake news น่ะ
เห็นไหม
ที่บอกว่านับใหม่แล้วกลับมาชนะเพราะฉะนั้นนับใหม่กันเถอะเนี่ย
ถามว่าผิดกฎหมายไหม
fake news
กฎหมาย
มันเป็นเท็จไง
เอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลเป็นเท็จ
แล้วเพื่อยุยงปลุกปั่น
บ้านเรามันแปลกจริงๆนะถามว่ามีกฎหมายไม่มีนะมีอาจจะไม่ได้เป็นกฎหมายที่พิทักษ์ปกป้องเยาวชนโดยตรงแต่คุณไม่สามารถที่จะโพสต์อะไรที่มันเป็นเท็จได้ ใช่ไหมบางทีบางวันเนี่ยผมจะบอกเฮ้ย วันนี้ผมรู้สึกผมหล่อมากผมหล่อสูสีกับคนนั้นคนนี้ผมยังอายเลยอ่ะว่ามันเป็น fake news
แล้วถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้นะวันหนึ่งนะมันจะมีการปลุกระดมให้คนไปฆ่ากัน โดยเหตุผลบางอย่าง ที่เป็นเรื่องกุขึ้นมา แล้วคนหลงเชื่อแห่กันไปฆ่ากันทีนี้ ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้นะ นี่คือสัญญาณอันตรายมาก
ก็คืนเดียวกันน่ะไอ้โรดตัวตึงไอ้โรดตัวตึงอ่ะ บอกโพสต์เลยตอนนี้ชลบุรีเขต3ยกหีบหนีเว้ย
เขาเคลื่อนย้ายปกติ
เขาเคลื่อนย้ายปกติ
เขาทำบ้านปกติเขา
ดูมันเด็คนก็แห่ตามกันไปแบบ โหนี่บ้านเมืองอะไรของมันมาเนี่ยประเทศไทย แล้วผม แล้วก็งงมากไอ้กระทรวงดิจิทัลอะไรมึงทำอะไรอยู่วะปล่อยให้คนเหล่านี้แบบแล้วก็ยังแช่อยู่อย่างที่สันติสุขบอก
ใช่
มันยังแช่ข้อมูลเป็นเท็จอยู่อ่ะ
เกิน3 ชั่วโมงแล้ว
มันท้าทายมาก
คือคนที่มีอำนาจใช้บังคับกฎหมายเนี่ยนะก็ไม่ทำนะ
ความกลัวทำให้เสื่อมไง
ใช่คือคุณต้องเข้าไปจัดการแล้วรู้ว่าอันนี้เป็น fake news ต้องรีบเข้าไปจัดการไม่งั้นมันจะใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกระดมได้ ใช่ไหมแต่แล้วคนที่ดูแล้วแบบไม่ตามต่อไม่ตรวจสอบข้อมูล1เชื่อ2แชร์ออกไป ใช่ไหม
โอ้นี่ท่านผู้ชมนะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ประเทศไทยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะฝากภาระนี้ไว้กับคุณพ่อคุณแม่คุณอาม่าอากง จะต้องดูแลบุตรหลานของตัวเองนะฮะ ถ้าฝากแบบนี้นะ เขาก็บอกโอ้ฉันก็ดูทะเลาะกันมันกับมันอยู่นี่ มันไปเชื่อไอ้ฝ่ายนู้นแล้ว มันไม่ทันแล้วไง เพราะปล่อยให้เด็กๆเนี่ยถูกล้างสมองผ่านทางโซเชียลเพราะมันไปหลงเชื่อไอ้คนพวกนี้ นี่ไอ้คนน้ำแข็งไอ้น้ำเน่าพวกเนี้ย โอ้โหบ้านเมืองเราทำอะไรอยู่ฮะ เจ้าหน้าที่ที่มีสิทธิ์ในการใช้อำนาจไปควบคุมตามกฎหมายเนี่ยคุณไม่ทำเลยนะ โอ้โหแย่มาก
ใช่ไม่จัดการเลย
เอาละครับเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
คบคนแบบไหนเนี่ย คุณก็จะติดพฤติกรรมของเขาไปด้วย
เหมือนเลยผมเลยชีวิตผมเนี่ยดีมากนะก่อนหน้าจะมาเจอพี่สองคน
อะไรนะส่งกันพันลีไม่แคล้วจากกัน
เปิดหีบ1 ใบคุก10 ปี
<laughs>